มีได้
โอ้ยหลังเลขออกกับวินหัวตัว
วินหัวเลย
วินหัวโอ้ไม่ไหวเหมือนกันแล้วเนี่ยแบบอาการกำเริบเลย จากว่าแพ้เนี่ยอยาก
วินหัวเฮ็ดจังได๋บัดนี้
วินหัวอยากกินเปรี้ยวๆเลยบัดที่นี่
อยากกินเปรี้ยวเฮ็ดจังได๋บัดนี้
หากะทิใส่ตัวบัดที่นี่
ฮะ
<laughs> มีคน
โอ้ใส่โอ้ใส่เฮ็ดหยังบัดนี้อยากกินหยัง
ตำบักกะท่อนเด้
โอ้
อยาก
เอาของซั่นบ่
แมน
ลำเพลิน
กะทิใส่ตัว วินหัวเนาะโอ้ยหลังเลขออก
แม่ม่านวินหัว
ไปเฮ็ดไปเนี้ย
แม่ม่านวินหัวหลังเลขออก
ตำแซ่บๆให้ป้าป๊าตำอร่อยอร่อยให้เนาะป่ะ
ไป
รอกิน
ไปกัน เตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ โอ้เอานั่งดีๆโอ้ปัดกวาดได้ดีแล้วโอ้ย เลขบ่ถือ ใส่กระเทียมบ่
ใส่
โอ้กระเทียม กระเทียมหวานเอากระเทียมมาลูกสักแง่ง ก็ปลาขาอ่อนแล้วลูกไม่ขึ้นแล้ว
แม่เนี้ยขับไปเอาได้ในเฮียน
เนี่ยน้ำอะไรโอ้ ตกใจ ตกอกตกใจ
ใส่ไปโหลด
กินเผ็ดได้แล้วเนาะ
อืม
ตำหมากกระท่อนครับพี่น้อง ก็เผ็ดพอดีนี่แหละเพราะมันเยอะ ใส่พริกกับกระเทียมก่อนครับ
แต่ว่านั่งเห็นอาหารแซ่บ กูให้ใครเอาหญ้ามันออกแน่ หญ้า จอบไงหมายถึงว่า เอาหญ้าออกจากต้นไม้หน่อย
เปิบ
ได้ไม่จอบยายอ่ะ อันนี้บอก เหมือนไม่ใช่นะ เหมือนมันมีอีกนะ ก็หลบแม่
ใส่ลงไป
อ๋ออันนู้นใช่ไหม
บ่ทันได้ใส่เครื่องนี่
เจ๊หมดแดงระวัง
ตำให้มันแตกๆกันซื่อ
นอนหรือยังวันนี้
อันนี้ปลาร้าแซ่บปากแดง ขวดใหม่
ดูป๊าป๊า เจ๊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  เจ๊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  เจ๊เจ๊ ต้องเข้าไปนะ เจ๊เจ๊
ขาออกกับพ่อหูครับ
ต้นดอกไม้ไง ไว้บูชาไงครูบูชาพระ
มันจะเป็นดอกสีขาวๆดอกแม่ขาวๆเล็กๆ
บอสอย่าหวานนะ
ดอกพุด ใส่หลายแซ่บหลาย
อันนั้นเกลือบอกมันจะเพิ่งใส่อะบอส
เออ
ไม่ใส่
หูจักอยู่หูจักอยู่
ไม่เราไม่ชอบหวานเลย
เออ มันก็ต้องใส่ให้มัน
ไม่เอา
ไม่ได้ตำหวานนี่เราก็ไม่ชอบหวานดิ ใส่มันปรับระดับความนวล
เกินมดแดงเต็มเลยเจ๊เจ๊
อือหือ
เจ๊เจ๊ มันเปียกเด้อมดแดงเต็มเลยเจ๊
มันจะมีความสมในตัวของมันอยู่แล้วแหละครับระวัง
เจ๊เจ๊ไม่เล่น
หมากกระท่อน
เจ๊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  เจ๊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 
วันนี้กับข้าวเราเป็นบุฟเฟ่ต์ไหม ครับบอส
บุฟเฟ่อะไรเนี่ย
กับข้าว เราเป็นบุฟเฟ่ต์ไหม
บุฟเฟ่อะไรอ่ะ
หาใครหามันอ่ะ
เออหากินใครหากินมัน
ใช่ค่ะ
นู่นละ
แบบวันนี้อยากไม่กินอะไรไม่หิวอะไรเลยอ่ะ
ไทยสีบะหมี่เกี๊ยวนี่
เปรี้ยวหวาน หวานแน่เลยบอสไม่ใส่ไม่หวานนะ
ไม่หวานไม่หวาน คือบักต้องมันอาจจะไม่เปรี้ยวเท่าไหร่เข้าใจไหมนี่
อืม
มันเป็นด้วยหมักต้องด้วยก็โอเคอยู่
แต่อย่าหวานอ่ะ
เราก็อยากกินเปรี้ยวๆเหมือนกัน
อืมอืม
นอกจากคืออยากให้มันเปรี้ยวอีกก็คือ
ไม่มัน
บักนาว
บักนาวมาหวด
ตำหวานแล้วไม่อร่อย
บางครั้งคือกระท่อนพะนะ กระท่อนมันหวานไงเข้าใจว่า คือมันสุกแล้วไง
ใส่ให้ป๊าป๊า
กระท่อนมันผสม
มันหวานบอก
ไม่เดี๋ยวจะจัดให้อยู่เฉยๆเดี๋ยวจะทำให้มันอร่อยอร่อย
เอา
เดี๋ยวจะทำให้มันเปรี้ยวๆไง
ไม่บอกน้ำถือว่าแตกบอก
โอ้
บักนาวอยู่ข้างล่าง
ถึงบอกว่าอย่าใส่น้ำตาล
เมื่อ เดี๋ยวจะจัดให้
ใหม่ซื้อมาแล้วอยู่ไหนอ่ะ
เมื่อกี้บอก3 4นะนี่ใช่ไหม เพราะว่าบักต้องมันหวาน มันหวานแล้วมันสุกแล้ว คือมันอร่อยแล้วรสชาติแต่มันแค่หวาน อันนี้เขาจะตำให้มัน
บ้าน น่าจะอยู่ในบ้าน
เราจะทำให้มันเปรี้ยวๆไง คือมันไม่เปรี้ยวไง อืม
เนาะ แยกแล้วแม่
เงินมันเท่า
ไป ไปไหน เอาสลิงออก ไปเอา นี่ ถ้าไม่งั้นเราก็ไม่ได้มาหรอกเราก็หา
อืม อนงมาชิมดูอนง กระท้อนมันไม่หวาน เปลือกกระท้อนมันไม่เปรี้ยว
ขออร่อยอร่อยอ่ะ บ่ใส่บักนาวบอกแม่
คือกระท้อน มันไม่เปรี้ยว
ก็บอกว่าอย่าใส่บักขามเออก็บอกว่าอย่าใส่น้ำตาล
จ้า เก็บลงไว้หน่อย ลงเอาเป่าออกหมดเลย
ต้องสั่ง
อร่อยอยู่
เอามา
นั่นเห็นไหม อร่อยใช่ไหม
อร่อย
นั่นเห็นไหม
ใส่นี้ก็ได้เอา
เห็นป่ะใส่มาใส่บักนาวมัน ความเปรี้ยวแถบอยู่ว่ามีเลย น้ำตาลก็ไม่ได้ใส่หลายเด้
แต่ว่าไม่ใส่น้ำตาลนะ
ไม่ของ มันหวาน มันฉ่ำแล้วไง
เต้าลืมไปเอานั่นบอ อาหารปลา
พอทั้งใส่อัน ทั้งใส่ในมันพร้อมหรอวะ
ก็เลยเป็น ฉ่ำๆ
แต่ว่ามันก็ต้องแซ่บ อือหือ ในมัน อือ อร่อยครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บเอามา อ่ะ
มา
อร่อยดิใครบอกว่าไม่อร่อย
เอากินน้ำบ่นี่ กินได้ไหม
เดี๋ยวไปเก็บของก่อนงั้นอร่อย
มาเร็วแบงค์มา
ใครบอกว่าไม่อร่อยจ้า
นั่งเลย
โอ้มาพี่น้องครับมา เป็นไงบ้าง
วินคักวินคูณ10เลยต้องกินแบบ เพิร์นกินไหมอุ้ย กินไหมลองกินไหม เป็นไงบ้างนี่ เสียเด็กหน่อย
ใน 915 915เป็นไงบ้าง
เสียผู้ใหญ่เสีย1,500บ่
เสียผู้ใหญ่เบิด1,500เสียเด็กน้อยเบิด150เสียพระเสียสะเสียไส้
เด็กหน่อย
แต่คันเสียเจ้าของเงินเป็นแสน
โอ้ย กำลังสั่งแบบเปรี้ยวๆมา ไว้กิน เจ็บหนัก
อันนี้มันสุกแล้ว แต่บ่บีบมะนาวหวดมันผสมเลย
มันเป็นปุยฝ้ายบ่ เป็นพันธุ์ปุยฝ้าย ไปหาเขาหน่อยไหม
มันฉ่ำๆนะ
หาไหมคะ จะงอแงไหม
จ้ะฮะ
นี่น่าไม่อยู่ อร่อยอยู่นะ
เอา บ่อะไรอะไรเนี่ย หูรสชาติมันเนาะมันต้องหูรสชาติมัน โอเคครับแกบินแกเบียน โอเค